ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเฝ้าดูท้องทะเลกระทันหันพบเหตุการณ์แปลกประหลาดที่นี่ช่างเงียบสงัดไม่มีผู้คนทำไมข้างหน้าถึงมีแสงสว่างล่ะเธอรีบหันไปใช้ไฟฉายส่องดูอย่างละเอียดผลลัพธ์ทำให้เธอตกใจจนแทบจะปัสสาวะออกมามันคือเรือผีเก่าที่ทรุดโทรมเรือนี้กำลังพุ่งมาด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาทีในช่วงเวลาวิกฤตเธอรีบแจ้งให้กัปตันเรือหันพวงมาลัยขวาจึงเกือบหลีกเลี่ยงการชนได้ทันแต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ก็คืออันตรายที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพราะเรือลำนี้ไม่ธรรมดาเห็นได้ชัดว่าเรือเก่ามากและทรุดโทรมและเต็มไปด้วยอวนตกปลาดูเหมือนจะทาสีด้วยเลือดสดพวกเขาต่างตกใจกลัวรีบถามกัปตันเรือผู้มีประสบการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กัปตันเรือกลับรู้แค่นี่เป็นเรือสามแผ่นใบโบราณตอนนี้ไม่มีใครใช้มันแล้วเรื่องอื่นเขาก็ไม่รู้นี่มันแปลกจริงๆเรือโบราณมาโผล่อยู่ที่นี่ได้อย่างไรแต่ผู้คนไม่ทันได้คิดเรือผีกลับมาพุ่งเข้ามาอย่างกระทันหันเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างฉับพลันไม่มีเวลาให้หลบหลีกเรือทั้งสองชนกันอย่างจังแม้ว่าจะไม่เกิดความเสียหายร้ายแรงแต่เรือชูชีพบนเรือกลับไปติดกับดักอวนถ้าเป็นแบบนี้เรือชูชีพจะไม่รอดแน่เรือลำนี้อาจจะถูกดึงลงทะเลได้หมดเลยเมื่อเห็นดังนั้นคนอ้วนจึงแนะนำทันทีทิ้งเรือเล็กเพื่อรักษาคนสำคัญคือทิ้งเรือชูชีพไปแต่นี่มันกลางทะเลนะเรือชูชีพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนดังนั้นหูปาอีจึงยืนกรานที่จะไม่ทิ้งมันเขาตัดสินใจจะไปเรือผีเพื่อตัดตาข่ายอย่าเสียเวลาเลยพวกเขาร่วมมือกันอย่างเร่งด่วนเพื่อสร้างสะพานไม้กระดานแม้ว่าคลื่นลมจะแรงมากแต่ถ้าร่วมมือกันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาในทันทีต่อมา หูไปอีและเสวียหลี่หยางก็ร่วมทีมกันไปอย่างไรก็ตามโชคไม่ดีนักเนื่องจากคลื่นลมแรงมากจริงๆสะพานไม้กระดานก็ตกลงไปในทะเลโชคดีที่คนยังอยู่พวกเขาจับขอบเรือได้ทันเวลาและปีนขึ้นไปบนเรือผีสำเร็จไม่ทันได้คิดว่าจะกลับไปยังไงทั้งสองคนรีบวิ่งไปตัดเชือกที่ผูกอยู่กับเรือชูชีพ แต่ในช่วงที่ตาข่ายหลุดออกคลื่นลูกใหญ่ทำให้พวกเขาสูญเสียการทรงตัวล้มลงอย่างแรงบนดาดฟ้าชนประตูเหล็กของเรือผีสิงเข้าลุกขึ้นดูมือตัวเองเต็มไปด้วยเลือดเธอเจ็บนะแต่พอหูไปอีตั้งสติได้ถึงได้รู้ว่าเลือดบนมือไม่ใช่ของเขาและขณะนั้นเลือดดำจำนวนมากไหลออกมาจากห้องเรือไม่หยุดเขาจึงสงสัยทันทีว่านี่อาจเป็นเรือไล่โรคระบาดในสมัยโบราณก็คือข้างในนั้นเต็มไปด้วยศพที่ตายจากโรคระบาดนี่ไม่ดีเลยถ้าติดโรคระบาดล่ะก็จบกันทั้งสองคนไม่กล้าล่าช้ารีบที่จะออกไปเขาจึงให้คนอ้วนโยนเชือกมาแล้วผูกมันกับเสาปูนสร้างสะพานเชือกง่ายๆขึ้นจากนั้นเชอรี่หยางก็โดดขึ้นไปสำเร็จในการใช้สะพานเชือกกลับขึ้นเรือตอนนี้เหลือแค่หูปาอี้แล้วพวกเขารีบส่งห่วงชีวิตไปแต่โชคชะตากลับไม่เข้าข้างเชือกที่เชื่อมต่อระหว่างเรือทั้งสองถูกคลื่นซัดขาด คุณหู จบแล้วคราวนี้กลับมาไม่ได้แล้ว ยิ่งแย่ไปกว่านั้น อากาศเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ คลื่นลมบนทะเลเริ่มแรงขึ้น ทำให้เรือที่หูป่ายี่อยู่เริ่มจมลงทะเล เห็นได้ชัดว่าหูป่ายี่กำลังจะกลับมาไม่ได้ ในช่วงเวลาสำคัญเสียหลีอย่างรีบโยนกิ่งมะกอกออกไป แล้วผูกปลายเชือกอีกข้างกับเสาไม้ ทำให้เขากลับมาที่เรือได้อย่างหวุดหวิดในวินาทีสุดท้าย แต่วิกฤตยังไม่หมดไป เรือผีปรากฏขึ้นอีกครั้ง และมุ่งหน้าไปยังพวกฮูบาอีอย่างรวดเร็ว หวนเยรีบขับเรือไหหลิวออกไป แต่ความเร็วของเรือผีเร็วกว่า พวกเขาจะถูกไล่ทันเร็วๆนี้ ดังนั้นฮูบาอีจึงให้คนไปปลุกมิ่งอาสู ดูว่าจะมีวิธีแก้ไขไหม ลุงหมิงเมาหมดสติไปแล้ว ลูกน้องสองคนเห็นสถานการณ์จึงทาน้ำมันหอมระเหทาที่ใบหน้าลุงหมิง จนในที่สุดลุงหมิงก็ตื่นขึ้นมา เกิดอะไรขึ้น ลุงหมิง มีเรือไล่โรคกำลังตามเรามา มองทางนั้น ไม่ใช่เรือไล่โรค เป็นการยิงเรือธงนะ รีบยกปืนทะเลขึ้นมา หาคนมาช่วยฉันหน่อย ดังนั้นทุกคนจึงเริ่มวิ่งไปช่วยยิงปืนทะเล แต่ดันเกิดเรื่องในเวลาสำคัญ ในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งกับการยิงปืน เจ้าเด็กผมเหลืองบนดาดฟ้ากลับตกลงทะเล ฮูป่ายีรีบโยนถังพลาสติกให้เด็กผมเหลือง แล้วสั่งให้ซอบแบล็กหันหัวกลับไปช่วยคน แต่หลวนแบล็กกลับเพิกเฉยต่อคำขอของฮูปายี ยังคงขับเรือต่อไปข้างหน้า และในขณะนั้นเองที่หลังของหยางเมาผม มีคลื่นยักษ์ย้ายสูงหลายสิบเมตรมาพุ่งโจมตี และกระแทกเขาจนตกทะเล อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ทุกเมื่อ ใจร้อนที่จะช่วยคน หูป่าอีบังคับแย่งพวงมาลัยจากหวันเหมย แล้วพาเรือหันหัวกลับ จากนั้นก็พุ่งตัวลงทะเลเพื่อช่วยคน เสลียหยางมองผ่านกล้องส่องทางไกลเห็นหูป่าอี ถึงกับตกใจไปทันที การกระโดดลงทะเลช่วยคนในคลื่นลมแรงด้วยมือเปล่ามีความเสี่ยงสูงมาก ยิ่งไปกว่านั้นเรือผีที่ตามหลังก็ใกล้ชนพวกเขาแล้ว ดังนั้นลุงหมิงกับพวกก็รีบใส่กระสุนลงปืนใหญ่ และในขณะที่หูปาหยีใกล้กับหัวเหลืองได้สำเร็จ เขาจึงพบว่าหัวเหลืองนั้นไม่สามารถว่ายน้ำได้เลย เขาถูกหัวเหลืองที่เหลือแค่สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดกอดเอาไว้ และดึงเขาลงไปในน้ำ แม้จะยากลำบากจนสามารถโผล่ขึ้นมาจากน้ำได้เขาก็ถูกจับกุมไว้อีกครั้ง เห็นเหตุการณ์นี้หูปาหยีจึงตัดสินใจทุบหัวเหลืองจนหมดสติ แล้วจึงไปช่วยเหลือจากด้านหลังของหัวเหลือง แต่ขณะนั้นเขากำลังจะลากหัวเหลืองว่ายกลับไปที่เรือ เรือผีได้มาถึงด้านหลังของพวกเขาแล้ว กำลังจะชนเข้าไป ในช่วงเวลาที่วิกฤต ปืนใหญ่ทะเลโจมตีเป้าหมายสำเร็จ และในช่วงที่เรือผีถูกทำลาย สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนเต่าทะเลก็ได้หลุดออกมา โดยที่หูป่าอี้ที่ซ่อนอยู่ในน้ำเห็นมันพอดี และเมื่อเขากลับมาที่เรือ ลาหู คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เขายังมีชีวิตอยู่ไม่ตาย หลังจากนั้นหูบาอีรีบแจ้งทุกคนเกี่ยวกับการค้นพบนี้ พวกเขาจึงรู้ว่าพวกเขาเจอกับมหาพายุทราย ลุงหมิงไม่ผิดเลยที่รู้มากเห็นมาก เขาบอกว่ามหาพายุทรายคือตัวประหลาดจากทะเล ที่สร้างความวุ่นวายในทะเลมานาน ในสมัยโบราณชาวประมงจะจับมันได้ แล้วปล่อยเลือดของมันออกจนหมด จากนั้นใช้ตาข่ายผูกมันใต้เรือนำมันลงไปในทะเลลึกเพื่อบูชา ก๊าซอ๋อแบบนี้นี่เอง แต่ทำไมมันถึงยังกระโดดโลดเต้นได้ล่ะ คุณหมิงคาดว่าตัวก่อนหน้านี้ อาจจะมีหนังหนาเนื้อหนาเลยไม่ตายสนิท มันติดอยู่ที่ท้องเรือกับตาข่าย ลากเรือไปทั่ว เหตุผลที่ไล่ตามพวกมันไม่เลิก ก็เพื่อจะใช้พวกมันทำลายเรือแล้วหนีตายนั่นเอง โชคดีที่เป็นแค่เหตุการณ์ระทึกใจ ดูเหมือนว่ายังไม่ถึงคาด พวกมันเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง แต่ไม่รู้เลยว่าอันตรายที่แท้จริงยังอยู่ข้างหน้า ใครจะไปรู้ว่าในอีกวินาทีถัดมา พวกเขาก็เข้าไปในเขตเวทมนต์ที่แปลกประหลาด ที่นี่ไม่ใช่แค่ระบบนำทางใช้ไม่ได้ แม้แต่เข็มทิศของฮูปาอี้ก็เสียการทำงานอย่างไม่ทราบสาเหตุ กัปตันเรือเห็นดังนั้นก็รีบแนะนำให้ทุกคนยกเลิกภารกิจ แต่ฮูปาอี้กลับไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าเขามีอาวุธลับขั้นสุดยอด